สวัสดีค่ะ
เปิดตัวลูกสาวกรองแก้ว คุณชายหมอ ในดวงใจเทวพรหม เป็นอีกหนึ่งตอนที่แฟนๆรอคอยไม่น้อย สำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหม ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในตอนขวัญฤทัย ก็เป็นเรื่องของลูกคุณชายพุทธิพัฒน์และกรองแก้ว ดีกรีนางสาวศรีสยาม ซึ่งนอกจากจะแคสนักแสดงชายมาเป็นลูกได้เป๊ะเหมือนพ่อแล้ว ลูกสาวเองก็สวยหวานไม่แพ้แม่เลย โดยคนที่มารับบทเป็นลูกสาว หรือหม่อมหลวงปกเกศจุฑาเทพ ก็คือนักแสดงน้องใหม่อย่างแบมสราลีนั่นเอง งานนี้แฟนๆต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแคสมาได้ตรงปกมาก เพราะลูกชายก็ดูหล่อสุขุมเหมือนพ่อ ในขณะที่ลูกสาวก็สวยหวานเหมือนแม่ แค่นักแสดงก็ปังแล้ว เชื่อว่าตอนขวัญฤทัยจะต้องเป็นอีกตอนที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ